คิวมันรู้จักโฟกัสป่ะไอ้ปั๊มปันสองคนนะ
รู้จักชื่อเพื่อนไม่กี่คนใช่ไหม
ชื่อโฟกัสอะโฟกัสคนไหนไม่รู้มัน
อ๋อ
รู้จักโฟกัสมากเลยอะมาเพื่อนมีคนเดียวนั่นน่ะโฟกัสโฟกัสคนไหน
สวัสดีคุณครูยังคะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ คุณลุงวินรออยู่สวัสดีคุณลุงด้วย คุณลุงวิน ทำไมวันนี้นานจังเลยเพื่อนๆยังไม่เสร็จใช่ไหม แม่ก็นึกว่าแป๊บเดียวเห็นห้องสองออกกันมาแล้วอ้าวขึ้น อึ๊บ
ไหวไหม
จับคุณลุงไว้อ้าวนั่นแหละเก่งมากค่ะอึ๊บ เหยียบก้น
ทำไมมันเลอะนะคะแม่
จ๋า ร้อนสิมันโดนแดดรอหนูนานไง พวกหนูยังไม่เสร็จกันนี่ แม่รอพวกหนูกินนมเนี่ยฮะ กินกันช้าเหลือเกินเด็กน้อย ก่อนจะเสร็จคุณครูให้ปล่อยออกพร้อมกันกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยออก Remi กินเสร็จก่อนเพื่อนแล้วปะเนี่ย อ๋อแม่เห็น Remi ยืนรอเพื่อนเนี่ย ดีมากค่ะรู้จักรอเพื่อนๆด้วยเนาะ
แม่
จ๋า
หนู เดินมาก่อนเดินมาก่อนเลยนะ เห็นนอนมาเลย
ไม่ต้อง ไอ้เหี้ยแม่ไปแอบมองไม่ต้องไปบอกคุณครูว่าแม่รออยู่แม่รอได้
รองเท้ามิ่งด้วย
ไม่ต้องเดี๋ยวคุณครูหาว่าคุณแม่ไปแอบเร่งแม่ไม่ได้เร่งลูกแม่แค่ไปแอบดูหนูว่าหนูกินนมกับขนมหมดยัง แล้วเห็นแม่ได้ไง
ไม่เห็นแม่สิ ที่
เห็นได้ไงมันผ่านมุ้งมองเห็นได้ไง
มีหันหน้าไปแล้วมี่ก็เจอเลย
โอ้ยตาดีเกิน
ตามี่สว่างไง
ไอตูดหมา
ตามี่สว่างมี่ก็เลยมองเห็นแม่จ๋าล่ะ
อ๋อจ้า